คนวันพุธกลางวันค่ะ ในช่วงเจ็ดวันข้างหน้าของคุณจะเกิดอะไรขึ้นบ้างนะคะ หยิบไพ่สามใบค่ะ ใบแรกนะคะ อัศวินถือดาบค่ะ ใบที่สองค่ะ สองถ้วยค่ะ ใบที่สามค่ะ สิบถ้วยค่ะ คนวันพุธกลางวันนะคะ ไพ่ออกมาค่อนข้างดีเลยนะคะ ต้องบอกว่า ในช่วงเจ็ดวันข้างหน้าของคุณนั้น สิ่งที่คุณเจออาจจะเจอศัตรูที่เข้ามาทำให้คุณ รู้สึกไม่สบายใจ แต่คุณสามารถที่จะ กำจัดศัตรูออกไปจากตัวคุณได้ หรือเอาชนะเขาได้นะคะ ไม่ว่าเขาจะมีความมุ่งร้ายอะไรกับคุณก็แล้วแต่คุณก็สามารถที่จะ แก้ปัญหาต่างๆได้นะคะ แล้วก็เอาชนะเขาได้ไม่มีปัญหาเลยนะคะ โดยเฉพาะคนที่ มีคู่อยู่แล้วนะคะ ต้องบอกว่าช่วงเจ็ดวันข้างหน้านี้ของคุณคู่ของคุณเนี่ยจะคอยช่วยเหลือคุณนะคะทำให้ ไม่ว่าปัญหาอะไรก็แล้วแต่เนี่ยจะมีคู่ของคุณเนี่ยคอย ช่วย จัดการหรือว่าช่วยเป็นที่ปรึกษาให้นะคะ แต่ถ้าใครยังไม่มีคู่นะคะ ก็มีโอกาสที่จะได้เจอเจอความรักในช่วงนี้นะคะ หรือบางคนนะคะที่เกิดในวันพุธกลางวันนะคะ ก็อาจจะมีโอกาส ที่จะ สร้างครอบครัวนะคะ หรืออาจมีคู่แล้วก็กำลังจะโดนขอแต่งงานก็เป็นได้ค่ะ ก็ขอให้คนวันพุธกลางวันโชคดีกันทุกคนค่ะ ถูกใจกันฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจและเป็นค่าครูกันด้วยค่ะ